สวัสดีครับ พบกับ Picnic Gaming นะครับ สำหรับไกด์นี้นะครับจะเป็นการไกด์สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่สำหรับคนที่เล่น Elden Ring นะครับ เกมก็ออกมานานแล้วแหละครับ ก็แน่นอนว่าคนที่เล่นมา ตั้งแต่ช่วงแรกๆก็น่าจะเป็นเทพกันไปหมดละ แต่สำหรับคนที่หลงเข้ามานะครับ หลงเข้ามาอยู่ในโลกของแดนมัชชิมาเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำไกด์เป็นสตาร์ทอัพนะครับ เป็นไกด์ที่จะทำให้มือใหม่เล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ ในคลิปนี้จะอธิบายรายละเอียดรวมถึง วิธีการเล่น mechanic การเล่นต่างๆนะครับสำหรับในการเลือกอาชีพเริ่มต้นสำหรับมือใหม่นั้นยังไงซะผมก็จะแนะนำให้เล่นซามูไรนะครับ ชื่อก็ตั้งได้เลยนะครับ มา ของต่างหน้าเนี่ยให้เลือกเป็นเมล็ดสีทองครับสำหรับเมล็ดสีทองก็คือว่าจะเป็น item ที่ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถอัพขวดยาขวดเลือดได้นะครับ ส่วนรูปลักษณ์เนี่ยก็แต่งตามสะดวกเลยนะครับ ซึ่งผมได้แต่งเอาไว้แล้วนะครับ ก็เอาเป็นหน้านี้ไปเลยนะครับ แล้วเราก็เริ่ม cutscene ทุกอย่างผมจะข้ามทั้งหมดนะครับ สำหรับเวอร์ชันที่ผมเล่นเป็นเวอร์ชัน PS4 เล่นในเวอร์ชัน PS5 นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันดีกว่าเวอร์ชัน PS5 ซะอีกนะครับ เพราะว่า frame rate นั้นไม่ร่วงเลยนะครับ มีร่วงแค่จุดเดียวนะครับ ที่เมืองหลวงแค่จุดเดียวและครั้งเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ มาครั้งแรกก็นี่นะครับสำหรับการสลับอาวุธนะครับ ไปมาก็คือว่าใช้ปุ่มซ้ายขวานะครับ ปุ่ม pad ซ้ายขวาตรงนี้นะฮะ ผมจะ ติดตั้ง ไว้ข้างซ้ายก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะทำบาง skill ให้ดูนะครับ เลือกไปแล้วก็เปิดประตูไปเลยครับ สำหรับไกด์ในละเอียดเนี่ยมีช่องที่ทำเอาไว้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า อาจจะเป็นแบบอาจจะต้องเป็นคนที่เล่นเก่งระดับหนึ่งนะครับ ที่อาจจะแบบ เริ่มต้นปุ๊บตามไปได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้ามือใหม่เลยเนี่ย จะทำยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปตามไกด์ที่ พาไกด์กันยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เอาเป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นคลิปแนะนำนะครับ แนะนำการไกด์ผมจะไม่สู้ตัวนี้นะครับ หนีไปเลย เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเรากลับมาแก้แค้นเขาอยู่แล้ว สู้ตอนนี้ก็ลำบากครับ ส่วนเนื้อเรื่องหรืออะไรพวกนี้ก็มีรอมีอะไรให้แน่นอนทั้งหมดกันอยู่แล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราลงไปก่อนนะครับ คือเข้าไป tutorial ก่อน สาเหตุที่ต้องลงไป tutorial ก่อนเนี่ย เพราะว่าเราจะเอา rune นะฮะ แล้วก็ใน part นี้เนี่ยนะครับ สำหรับ part นี้เนี่ยมันจะเป็น part ที่จะแนะนำวิธีการเล่นนะครับซึ่งผมอยากจะให้ ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ เป็นมือใหม่ก็ เริ่มฝึกนะครับเริ่มฝึกให้ชินกับ mechanic ของเกมนะครับแต่ part นี้ สิ่งที่ควรจะทำเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับคือฝึกการวิ่งเข้าข้างหลังไปแบบนี้ฮะ เพื่อโจมตี critical นะฮะ ผมขอเสร็จก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าการกดยังไงนะครับทำยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ เราจะเอา rune นะครับเพื่อไปซื้อลูกธนูครับ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับตัวต่อไปที่เราจะต้องเจอก็คือเป็นตัวที่ถือโล่ใช่ไหมครับวิธีการจัดการกับตัวถือโล่นะฮะก็คือถีบมันเลยฮะ ทำให้มือว่างนะครับอย่างนี้แล้วก็เข้าไปถีบ แล้วค่อยแทง กดโจมตีธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการโจมตีแบบ critical นะครับ ตัวนี้วิ่งเข้าไปแล้วกดโจมตีหนักครับอันนี้ผมกดวิ่งแล้วกดโจมตีหนักถ้ากดโจมตีเบาก็ได้เหมือนกันอย่างเงี้ย นะครับ ตัวนี้ยิงสำหรับการหลบนะครับให้หลบมันจะมี iframe ของการหลบเห็นไหมฮะ ให้หลบก่อนที่ลูกธนูจะมาถึงตัวเราแล้วเราจะได้ iframe พอดีนะฮะ ในเบื้องต้นพยายามฝึกเข้าข้างหลังไว้ก่อนนะฮะ ฝึกให้ชินนะครับก็คือการวิ่งเข้าไปข้างหลังการกดวิ่งเนี่ยกดตัว O ค้างนะครับ สำหรับตัวนี้ อาจจะต้องทำให้เสีย stance นะครับ คือศัตรูในเกมทุกตัวจะมีค่า stance นะครับถ้าค่า stance เขาหมดเนี่ยเขาก็จะร่วงให้เราทำแบบเมื่อกี้นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับ วิธีการก็คือกระโดดตีหรือว่าใช้ skill เขาก็จะล้มแบบนี้นะครับแล้วก็แทงเขาได้เลย มาแล้วตัวนี้ก็จะเป็น gesture ผมเอา gesture ออกให้หมดเลย ส่วนเรื่องการติดตั้ง shortcut อะไรพวกนี้ก็ตามแต่สะดวกนะครับสำหรับถ้าเป็นผมนะผมจะติดตั้ง shortcut การเติม Blue Hawaii นะครับไว้ตรงนี้นะครับ ส่วน ข้างล่างเนี่ยนะครับการเติมเลือดเนี่ยก็จะใช้ การกดสี่เหลี่ยมนะครับ พร้อมแล้วออกไปเลย ตรงนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับ สำหรับพวกดันเจียนหรืออะไรพวกนี้ถ้าเป็นดันใหญ่ๆที่น่าสนใจน่าจะไปเนี่ยผมก็จะ อาจจะทำคลิป แยกๆไว้นะครับ แต่หลักๆคลิปนี้เนี่ยจะทำเป็น starter guide ก่อน คือถ้าหากว่าตาม start guide ของผมเนี่ยนะฮะ จะได้อาวุธอย่างน้อยก็คือบวก12นะครับคือจะให้ผมจะพาไปเก็บกระดิ่งโดยที่ผมจะไม่ทำให้ มีการข้าม คือ ให้มีการข้ามบทสนทนาของ NPC ให้น้อยที่สุดนะครับเผื่อสำหรับใครอยากจะติดตาม เนื้อเรื่องเองหรืออะไรเงี้ยนะครับคือมีช่องที่ไกด์ไว้ดีมากๆนะครับซึ่งเขาทำ วิ่งตามเนื้อเรื่องนะฮะ ของผมก็เอาไว้มาวิ่งหาของกันนะครับเพื่อเตรียมตัวไป เสพเนื้อเรื่องหรือจะเล่นไกด์ยาวๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราวิ่งตามเนื้อเรื่องไปเลยเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยมันยากมากครับผมมองว่ามันยาก มากเลยแหละ วิ่งตามผมมาตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมจะมาเอาหินแร่ก่อนนะครับ และเราก็จะได้ คาตานะบวก1ครับ กลับไปจุดเมื่อกี้นะครับ พี่ม้าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะครับ สัก เก็บเลี้ยวสักหน่อยค่อยมาบู๊กับเขา สำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้ใช้โล่นะครับ คือแม้แต่ผมเล่นมานานมากๆแล้วนะครับผมก็ยังติดการใช้โล่เลยฮะ คือมีไว้อุ่นใจกว่า มาเก็บรูนตรงนี้นะครับวิ่งเข้ามาในโบสถ์ ใช้รูนเลย เปิดพร ตรงนี้จะมีหินแร่อีก1อันนะครับแล้วก็เราสามารถตีได้เลย ใช้2อันในการตีบวก1ครับแล้วก็มาคุยกับพ่อค้าคน นี้ครับ
I can also that you're not then why I am Carl.
ให้ซื้ออันนี้นะครับกระเป๋าเครื่องมือนะครับเพราะว่าเราจะคราฟของแล้วก็ซื้อลูกธนูให้หมดเลยครับ
Goodbye.
วิ่งตามผมมาเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บรูนในถ้ำก่อนนะครับ สู้บอส1ตัวซึ่งไม่ได้ยากครับไม่ได้ยาก เดี๋ยวจะอธิบาย move set มันด้วยแล้วกันนะครับ ในการวิ่งเข้าโจมตีอันนี้คือถ้าเป็นเทคนิคของการเล่นของผมนะครับผมจะวิ่งเข้าไปแล้วกดแทง มันก็จะพุ่งแทงเข้าไปนะครับพวกนี้เนี่ยมันจะติดสแต็กเวลาโดนตีนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็วิ่งเข้าข้างหลังแล้วก็แทงเนาะไม่ได้ครับ ตัวนี้จะวิ่งเข้าไปเลยหรือว่าจะ stealth เข้าไปก็ได้นะครับผม stealth แล้วก็เดินเร็วเข้าไป แทงหลังเขาคือพวกนี้ควรเก็บให้หมดนะครับเพราะว่า มีโอกาสที่พวกนี้ จะ drop หินแร่เลเวล1นะครับซึ่งจะ ไม่เปลืองแรงในการวิ่งหาของเรา เพราะว่ากว่าที่เราจะวิ่ง ไปเอากระดิ่งได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงเหมือนกัน วิ่งเข้าแทงข้างหลังอย่างนี้นะครับ นี่ผมจะโชว์ mechanic ก่อนนะฮะ ว่าเกมมี mechanic อะไรนะครับ เห็นไหมครับได้หินแร่แล้ว เลเวล2เนี่ยจะใช้หินแร่ทั้งหมด4ก้อนนะครับซึ่ง วิ่งไปประมาณสัก 2-3 พรก็จะได้4ก้อนครับ ไม่ต้องกลัวครับเข้ามาลุยได้เลยฮะ ผมจะเปลี่ยนไปใช้มือขวา เพราะว่าผมไม่ถีบนะฮะ โล่แล้วก็ ใช้ธนูนะครับ ยิงก่อนเลย ธนูนี่จำเป็นมากนะครับในการเล่น ถ้าจะเล่นให้ง่ายนะฮะ เตรียมตัวครับ ตัวนี้ต้องใช้ฟันพริบตา1ครั้ง มันก็จะตายอย่างนี้นะฮะ จะมีอีกตัวอยู่ตรงนี้ครับลงไปตีไปเลย เก็บไหล้าวตรงนี้ฮะ ตัวนี้มีอีก2ตัวนะครับ มีตรงนี้ตัวหนึ่งมีตรงนี้ตัวหนึ่ง เก็บให้หมดครับ ความเทพของเกม Elden Ring ก็คือว่าทุกอย่างมันใช้ประโยชน์ได้หมดเลยครับ เอาไว้คราฟของได้นะครับเพราะฉะนั้นเจออะไรก็เก็บไปเถอะ ใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากันนะ โอเค บอสในถ้ำนี้จะเป็น ตัวหมานะครับเป็นหมาที่อยู่ในแมปฟารุมอสุรา นะครับตอนหลังมันจะกลายเป็น มอนกิกี้ธรรมดาไม่ได้ยากครับตัวนี้ ท่านี้คือเขาจะพุ่งเข้ามาแล้วก็หลบออกไป1 2แล้วก็ฟันพริบตาเข้าไป1 2 3พอ4ปุ๊บวิ่งเข้าไปหาเลยครับอย่างนี้ โดนไปอีกทีหนึ่งสิครับ1 2ล้มแล้วครับสแตนเข้าไป เราก็จะได้เครื่องรางมาครับใส่เลย ไม่ยากครับตัวนี้ฝึกได้คือมาฝึก การจับจังหวะการกลิ้งแล้วก็การใช้ skill นะครับ สำหรับตัวนี้นะควรเข้ามาฝึกนะครับ อันนี้ยางรากไม้นะครับ เพราะว่าผมจะเอาไว้เคลือบดาบ ตัวต่อไปคือตัวถือโล่ครับ ไอตัวเนี้ยมันจะยากกว่าตัวที่อยู่ในถ้ำ tutorial ตัวนี้จะคิดไวกว่าครับ ไอตัวในถ้ำ tutorial จะคิดช้ามาก จะวิ่งเข้าไปแทงหลังมันก็ได้นะครับ ก็คือผม อันนี้ผมกดบล็อกเอาไว้ มันก็จะเสียเลือดน้อยลงนะครับ ผมจะ parry มัน คือถ้า ตัวนี้ไม่ parry ก่อนแล้วกัน วิ่งเข้าข้างหลังได้ครับ รอเขาแทงอย่างเงี้ย รอเขาแทงอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าไป แล้วเราก็ไปแทงหลังเขาอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ให้ยิงหมาก่อนเลยครับ เวลาเจอหมาเจออะไรอย่างนี้จัดการก่อนเลยนะครับ เวลาโดนหมาลุมนี่ดูไม่ฝืดเลยนะ ไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับ ค่อยๆให้มาทีละตัว ตอนนี้ผมจะเข้าไป stealth มัน ไม่ต้อง stealth ละมาแล้วล่ะ จะเรียกลูกพี่มันมาครับ stealth ตัวนี้ลูกพี่มันมาแน่ อย่าไปสู้ตรงนู้นนะครับ ดึงเขาเข้ามา ดึงเข้ามาแถวนี้ ตัวนี้ต้อง parry ครับ 1 2 กด parry ใจเย็นๆครับ ถ้าจะไม่ parry ตัวนี้อาจจะต้อง จับจังหวะการกลิ้งเข้าดีๆ แล้วก็วิ่งเข้าไปแทงข้างหลังครับ ค่อนข้างยากเลยนะฮะตัวเนี้ย ไอ้พวกที่ถือโล่นี่ผมมองว่ามันยากทั้งเกมอะ สู้ก็พยายามใจเย็นๆนะครับ สำหรับคนที่ยังแพรี่ไม่เป็นนะฮะ ไอ้นี่น่าจะเป่า อย่าให้มันเป่า มาไหม ตัวนี้ผีเสื้อมอดไหม้ครับ เก็บไว้ฮะ ผีเสื้อมอดไหม้เราจะสามารถทำเป็นไหเพลิง แล้วก็ ยางเพลิงเอาไว้บัฟดาบเป็นดาบไฟได้นะ แต่โดยปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ เพราะว่า ผมอาจจะใช้แบบ ใส่ skill เป็นดาบไฟไปเลยนะครับ ดาบไฟดาบธาตุไปเลย เกมนี้ถ้าจะให้ง่ายนะครับ คือเล่น strength เป็นหลักครับ เพราะว่าพวกอาวุธอย่างเช่นพวกค้อนหรือพวกที่ใช้การทุบเนี่ยแทบจะชนะทุกอย่างฮะ ตีเข้าแทบทุกอย่างเลย แต่ว่าอาวุธอย่างเช่นดาบคาตานะอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการตีแบบ slash แล้วก็การแทงครับ เฉือนแล้วก็แทง ศัตรูหลายๆตัวก็ไม่ได้แพ้การเฉือนและการแทง อันนี้ต้องเก็บครับ สำหรับเอาไปปั่น มังกรนะฮะ จะมีมังกรตัวหนึ่งซึ่งสามารถทำกริดได้ด้วยนะครับ คือ เราสามารถ ปั๊มรูนจากมังกรตัวนั้นได้ ได้มาอีกก้อนแล้วครับ ผมเก็บตัวนี้ไปแล้วใช่ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากแผนที่เมื่อตะกี้นะครับ ที่ผมเก็บไปแล้วนะฮะ ก็คืออยู่ข้างในนี้ครับ จะทำให้เราสามารถใส่ skill ให้กับอาวุธได้ครับ เก็บแล้วด้วย โอ้โทษทีครับลืม แล้วก็ลืมอธิบายด้วยแหละต้องมาเก็บนะ อันนี้ต้องมาเก็บนะครับ ตรงซากตรงนั้นยังมีอีก2ตัวนะครับ แล้วก็มีดาบใหญ่อยู่ข้างหลังไอ้ตัวโล่นี้นะครับ ทีนี้ถ้า parry ตัวนี้ทำไงจะ parry ให้ดูนะครับ มันมีท่าหนึ่งที่ parry ได้ครับ จริงๆมัน parry ได้ทุกท่าแหละ แต่ว่าท่านั้น parry ง่ายสุดนะครับ ท่านี้ฮะ ถ้าจะฝึก parry ก็ฝึก parry ด้วยท่านี้ครับ 2ตัวไปเก็บแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ rune เพิ่มด้วย สำหรับการกลิ้งก็ระวังอย่า เราจะไม่กลิ้งแบบ panic roll นะครับ เราค่อยๆไป ค่อยๆกลิ้งนะครับ จังหวะการฟาดดาบ การฟาดอาวุธของศัตรูเนี่ยมันจะมีเสียงนะครับ เราจำเสียงนั่นแหละครับ แล้วเราค่อยๆกดกลิ้งเอานะครับ แต่ทางที่ดีใช้โล่ดีที่สุดครับ เพราะว่า ถ้าเรากลิ้งพลาดเนี่ยนะครับ ถ้าเรากลิ้งพลาดสักทีหนึ่งมันจะโดนทั้งชุดเลยนะ อย่างเมื่อกี้ผม กดกลิ้งไม่ทันก็โดนไป2ทีนะครับ ตรงนี้ เราจะได้ม้าครับ
They serve, but you, I can play turning root to aid you. You need to the foot. Then it summon me. Ah, I bequeath. Use it will some torrent treat him with.
แล้วเราก็อัพ เลเวลเลยฮะ
Shall I turn? Let my hand share them with me.
เริ่มต้นควรจะอัพเลือดไว้ก่อน นะครับให้ตายยากๆไว้ก่อน
Your thought.
แล้วหลังจากนั้นให้ไปที่โบสถ์เดิมเมื่อกี้นะครับ ที่เรามีพ่อค้าอยู่นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปเอา summon
This way, tarnished.
summon สำคัญสำหรับ
May I a pledge I am the witch Ren.
มือ ใหม่นะฮะ
I'd heard tell of it, and upon looking at the talk thou art but call forth the...
ถ้าเล่น คล่องๆแล้วอยากจะ challenge ไว้ใช้ summon ก็ค่อยว่ากัน
Ah, I was entrusted by Torrance. 'Tis a bell summon the spirit, now it is that.
summon หมานี่เก่งนะฮะไม่ได้กระจอกเลย
Forgive, I doubt we shall again. How long will before the tarnish?
แต่ summon เนี่ยมี2ในต้นเกมเนี่ยมี2ตัวนะครับที่ผม แนะนำนะ ก็คือจะเป็นพวก อมนุษย์นะครับ มีทั้งหมด5ตัว ให้มา5ตัวเยอะเลย เอาไว้แทงได้นะครับ แทงได้ดีมาก อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแมงกะพรุนนะครับ แต่แมงกะพรุนเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่สามารถเอาตัวรอดได้นะครับ สู้เองได้แทงเองได้นะครับ ผมยังไม่ได้ติดตั้งฮะ เดี๋ยวผมจะไปเอาหินแร่อีก1ก้อน แล้วก็ ไปเอา ตำราคราฟ เกี่ยวกับไหเพลิง แล้วก็
Oi! You
การบัฟดาบไฟนะครับ
there! Could you help us out, Cully? Oh! What you going to? Some you were just thank you.
ตัวนี้ จะเป็นบล็อกครับ เป็น NPC ที่
I was, then I ended up.
อีกหน่อยเขาจะตัดชุดให้เราได้นะครับ
Oh, when they...
ตัดแต่งชุดให้เราแต่ไม่ได้ทุกชุดนะ
So this is all I hope. Or
ได้เป็นบางชุดนะครับ
I can't then. Right, I'm...
ก่อนที่จะไปนะครับ พูด mechanic กันนิดนึงนะครับ สำหรับเกมนี้นะฮะ ก็จะมีการตีเบาเนี่ยครับ แล้วก็มีการตีหนักนะครับ การตีหนักถ้า กดค้างมันจะเป็นการชาร์จตี ซึ่งมีผลทำให้ stun ของศัตรูเนี่ยนะครับ เสียหายได้เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นพวกแบบโกเลมพวกอะไรพวกนี้เราอาจจะจำเป็นต้องตีให้มันล้มนะครับ เพื่อที่เราจะได้แทงนะครับ แล้วก็มีการวิ่งที่ผมใช้บ่อยๆ ก็คือการวิ่งเข้าไปตีนะฮะวิ่งเข้าไปตีวิ่งเข้าไปแทงอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับใช้คาตานะเนี่ยผมชอบการแทงอย่างนี้มาก เพราะว่า มันทำให้โดนศัตรูได้ง่ายนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพวกที่ขี่ม้าแบบนี้นะครับ พวกนี้จะแพ้การแทงครับ ตัวนี้จะแพรี่ก็ได้นะครับ แต่ก็ค่อนข้างเสี่ยง หรือจะสู้ตรงๆก็ได้ ตัวนี้ผมแพรี่แล้วกัน ถ้าแพรรี่ก็คือรอจังหวะนิดนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้วิ่งยังไม่ต้องสนใจค่ายครับ จริงๆเราจะเข้าไปค่ายตรงเนี้ยที่เราจะเข้าไปปล้นค่ายมานะครับ ยังไม่ต้องสนใจค่ายครับ วิ่งมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะยากนิดนึงนะ แต่ก็ควรจะฝึกเอาไว้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะยังเล่นยากอยู่นะ <laughs> ยังไม่ได้พาไปเก็บของ OP อะไรนะครับ ตัวนี้ผมจะสู้ด้วยการ ตีธรรมดา รอเขาเข้ามาครับ ฟันแล้ว โอ้ไม่โดน เดี๋ยวเราจะต้องสู้กับโกเลม1ตัว ถ้าเลือก ซามูไรมาถือว่าไม่ยากครับ มีวิธีมีทริคในการสู้นะฮะ มีทริคในการสู้นิดหนึ่ง สำหรับไอ้พวกกวางพวกนี้นะฮะ เขาเรียกกวางปะ หรือเป็นพวกแพะพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นแพะตัวผู้เนี่ยที่มันเขามันจะงองอนะฮะ อันนั้นรีบจัดการเลยครับ เพราะว่ามันจะโจมตีเรา แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่มีเขาเนี่ยมันจะไม่โจมตี เดี๋ยวตัวนี้มันจะลงมานะครับ วิธีการก็คือว่าให้เราสแปมท่า แต่อย่าสแปมเพลินนะฮะ ดูการโจมตีของมันด้วย คอยหลบด้วยนะครับ ให้เราสแปมท่าฟันพริบตาแบบตีหนักนะครับ กด L LT แล้วก็ RT นะครับ ถ้าเป็น L2 แล้วก็ R2 อย่างนี้นะครับ ประมาณ3ทีมันจะล้มครับ ล้ม ทีนี้พอมันล้มไม่ต้องไปแทงมันฮะ ฟันไปเลยครับ เพื่อให้เลือดแตกครับ เพราะว่า ถ้าไม่ได้เลือก ซามูไรนะครับ จะสู้กับโกเลมยากมาก ในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าโกเลมเลือดมันเยอะครับ เราต้องทำให้เลือดมันแตกอย่างนั้นแหละฮะ ทีนี้เราจะไปปล้นค่ายมาแล้วครับ ตัวนี้ผมสู้ปกติแล้วกันนะ เรามันโจมตีเราก็ออกไปครับ อย่าโลภนะฮะ อย่าโลภ ทีเดียวพอ อย่างเงี้ยฮะ เล่นเกม Elden Ring นี่โลภไม่ได้เลยครับ โลภนี่เราจะโดน damage ตรงนี้ปุ๊บจัดการหมาก่อนเลยฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับ ปกติที่ผมจะชอบทำก็คือว่าผมจะ parry มัน parry ไม่ยากครับ รอมันมาเนี้ย parry ให้ติดสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดโจมตีชาร์จหนักไปเลยครับ จัดการหมาก่อนครับ ไม่โดน อ่ะ มาเลยพี่ นี่ครับ ตัวนี้มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ มันซ่อนอยู่ตรงนี้ หลอกตาเราได้ดีมาก เข้าไปแทงหลังพี่ก็เลย หลังจากนั้นเตรียม นี่ครับ มาตรงนี้เพื่อมาเก็บรูนครับ เก็บรูนเสร็จวิ่งมาตรงนี้เลยครับ วิ่งหักลงมา ตรงนี้มีพรให้เปิดนะครับ เปิดพรนั่งพัก อัพเลเวลได้ครับ โอเคครับ อันนี้คือ part ที่1นะครับ part ที่1ก็วิ่งกันมาให้ถึงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ